บางครั้งเสน่ห์ไม่ได้เกิดจากใบหน้าหรือเสื้อผ้าหรูหราที่สวมใส่ แต่มันซ่อนอยู่ในรายละเอียดเล็ก ๆ ที่เราทำโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่สะท้อนออกมาจากความคิด จิตใจ และท่าทีที่อ่อนโยนต่อโลกใบนี้ นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า micro attraction cues คือสัญญาณเล็ก ๆ ที่บอกถึงความจริงใจ ความมั่นใจ และพลังในตัวคนหนึ่งคน และนั่นเองคือสิ่งที่ทำให้ใครบางคนน่าดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม มาดูกันว่า พฤติกรรมเล็ก ๆ ที่มีพลังเสริมเสน่ห์ขั้นสุดมีอะไรบ้าง 1. ยิ้มแบบมีแววตา รอยยิ้มที่แท้จริง เริ่มจากดวงตา เมื่อดวงตาและริมฝีปาก ยิ้มพร้อมกัน สมองของผู้มองจะหลั่งออกซิโตซิน สารแห่งความไว้ใจและความอบอุ่น ทำให้เราดูน่าคบหาและจริงใจโดยธรรมชาติ ยิ้มแบบมีแววตา คือรอยยิ้มที่มีพลังเหนือคำพูด มันไม่ใช่แค่การขยับมุมปาก แต่คือการส่งพลังจากใจ ผ่านสายตา ที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงความอบอุ่น ความจริงใจ และแรงดึงดูดโดยธรรมชาติ จิตวิทยาเบื้องหลังยิ้มที่มาจากตา นักจิตวิทยาเรียกรอยยิ้มแบบนี้ว่า Duchenne Smile เป็นรอยยิ้มที่เกิดจากความรู้สึกสุขจริง ๆ ในใจ ซึ่งกล้ามเนื้อรอบดวงตาจะหดตัวโดยอัตโนมัติทำให้ตาดูเปล่งประกายและอบอุ่น คนที่มีรอยยิ้มลักษณะนี้ มักถูกมองว่าน่าเข้าหา น่าไว้ใจ และมีเสน่ห์เป็นพิเศษ เพราะสมองของผู้มองจับสัญญาณแห่งความจริงใจได้โดยไม่รู้ตัวทำไมยิ้มแบบมีแววตาถึงเสริมเสน่ห์ได้มากที่สุด มันส่งพลังความอบอุ่นทันทีที่มองเห็น คนเราตอบสนองต่อความรู้สึกได้ไวกว่าเหตุผล รอยยิ้มที่มีแววตาจึงทำให้คนรู้สึกปลอดภัยตั้งแต่แรกเห็น มันคือภาษากายของคนที่มีความสุขในตัวเอง คนที่ยิ้มได้จากใจ มักมีพลังภายในที่มั่นคง ไม่ต้องเสแสร้งเพื่อให้ใครชอบ เพราะเสน่ห์ของเขามาจากความสุขที่แท้จริง มันสร้างการเชื่อมโยงทางอารมณ์ แววตาที่มีรอยยิ้มทำให้คนรู้สึกว่า คุณเข้าใจเขาแม้ยังไม่พูดอะไรเลย นี่คือจิตวิทยาการสื่อสารที่ลึกกว่าคำพูด มันดึงดูดความสนใจโดยไม่ต้องพยายาม คนที่ยิ้มด้วยความสงบและจริงใจ กลับดูโดดเด่น เพราะเขาไม่ต้องแสดง ในทางจิตวิทยาสังคม รอยยิ้มที่เปล่งออกมาพร้อมกับแววตา เป็นสัญญาณของความปลอดภัยทางอารมณ์ เมื่อคนรอบข้างมองเห็นแววตาแบบนี้ สมองส่วนอะมิกดาลาจะรับรู้ว่าไม่เป็นภัย จึงเกิดความรู้สึกผ่อนคลาย และเปิดใจทันที นั่นคือเหตุผลว่าทำไมบางคนเพียงแค่ยิ้มให้ ก็ทำให้คุณรู้สึกอุ่นใจ เหมือนรู้จักกันมานาน พลังลึกซึ้งของสายตาที่มีรอยยิ้ม มันสื่อถึงความมั่นคงทางอารมณ์ คนที่ยิ้มด้วยตาได้ คือคนที่ไม่ปิดกั้นตัวเองจากความรู้สึก ไม่ต้องสร้างเกราะป้องกันตลอดเวลา คนแบบนี้มักจะดูเข้าถึงง่าย แต่ไม่ง่ายเกินไป เพราะแววตาเขามีทั้งความนุ่มและความมั่นใจ มันสะท้อนความจริงใจโดยไม่ต้องอธิบาย รอยยิ้มที่มีแต่ปากทำให้คนสงสัยว่า เขาจริงหรือแค่สุภาพ แต่เมื่อรอยยิ้มมาพร้อมแววตาที่เปล่งประกาย ผู้คนจะรู้ทันทีว่า นี่คือของจริง มันทำให้คุณดูน่าดึงดูดในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะอยู่ในการสนทนา การทำงาน หรือเพียงเดินผ่าน รอยยิ้มที่มาจากตา จะทำให้คุณดูอบอุ่น มีชีวิตชีวา และมีพลังที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้ มันเป็นเสน่ห์ที่ไม่วันตกยุค เสื้อผ้าอาจเปลี่ยน แฟชั่นอาจหมุนเวียน แต่เสน่ห์ของรอยยิ้มจริงใจ ไม่เคยเก่าเลย มันคือสิ่งที่เชื่อมโยงผู้คนในระดับที่ลึกกว่า ระดับหัวใจ เสน่ห์ของคนที่ยิ้มด้วยตา พวกเขามีพลังนุ่มที่ไม่ต้องเรียกร้องความสนใจ แต่คนกลับหันมามองเอง พวกเขามักเป็นผู้ฟังที่ดี พอรับรู้ความรู้สึกของคนอื่นได้ไว พวกเขาไม่รีบตัดสินใคร แต่เข้าใจในความเป็นมนุษย์ของอีกฝ่าย พวกเขาทำให้สถานที่ที่อยู่เบาขึ้น แม้จะไม่ได้พูดอะไรเลย เคล็ดลับเล็กๆ เพื่อยิ้มด้วยแววตาอย่างธรรมชาติ ก่อนยิ้ม ให้รู้สึกก่อน รู้สึกถึงความจริงใจ ความเมตตา หรือความปรารถนาดีต่อคนตรงหน้า มองตาเขาอย่างอ่อนโยน โดยไม่กดดันตัวเอง ยิ้ม เพราะคุณอยากส่งพลังดีๆ ไม่ใช่เพื่อทำให้ดูดี แล้วคุณจะเห็นว่า รอยยิ้มของคุณเริ่มเปลี่ยนไป อ่อนโยนขึ้น อบอุ่นขึ้น และมีชีวิตขึ้นจริงๆ ฉะนั้น ยิ้มแบบมีแววตา ไม่ได้แค่ทำให้คุณดูน่ารักหรือเป็นมิตร แต่มันคือภาษาของจิตใจที่สื่อว่า ฉันเห็นคุณ ฉันเข้าใจ และฉันไม่ตัดสิน นี่แหละคือรอยยิ้มที่ทำให้คุณดูมีเสน่ห์อย่างสงบ เสน่ห์ที่ไม่ต้องเรียกร้อง แต่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้เสมอ ยิ้มแบบมีแววตา คือภาษากายของคนที่มีพลังในตัวเอง มันไม่ต้องพยายาม แต่กลับมีแรงดึงดูดมหาศาล เพราะเป็นรอยยิ้มที่เกิดจากใจที่สงบและจริงใจที่สุด เมื่อคุณยิ้มด้วยตา โลกจะมองคุณต่างออกไป ไม่ใช่เพราะคุณสวย หรือดูดีขึ้น แต่เพราะคุณมีชีวิตชีวาในแบบที่ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้
2. ฟังโดยไม่แทรก การฟังโดยไม่รีบพูดแทรก เป็นสัญญาณของความมั่นคงทางอารมณ์ เพราะคนที่มีเสน่ห์ไม่ได้รีบพูดเพื่อแสดงความเก่ง แต่เขาใช้การฟังอย่างตั้งใจ เพื่อเชื่อมต่อกับใจคนตรงหน้า มนุษย์ทุกคนมีความต้องการพื้นฐานทางอารมณ์คือ อยากถูกรับฟังและถูกรับรู้ เมื่อเรารู้ว่ามีใครสักคนฟังเราจริง ๆ สมองจะหลั่งสารออกซิโตซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความไว้ใจ นี่คือเหตุผลที่การฟังอย่างลึกซึ้ง สามารถสร้างความเชื่อมโยงได้เร็วกว่าคำพูดสวยหรูหลายร้อยประโยค ทำไมการฟังโดยไม่แทรกถึงมีเสน่ห์ขั้นสุด เพราะมันสื่อถึงความมั่นคงภายใน คนที่ฟังโดยไม่แทรก คือคนที่ไม่ต้องเร่งให้ตัวเองเป็นจุดเด่น พวกเขามีความมั่นใจเงียบๆ ที่แสดงผ่านความสงบ จิตวิทยาบอกว่า คนที่นิ่งฟังได้ คือคนที่ไม่กลัวจะถูกมองข้าม เพราะมันสร้างความปลอดภัยให้กับคนพูด เมื่อคุณฟังโดยไม่ขัดจังหวะ ผู้พูดจะรู้สึกว่าเสียงของเขามีความหมาย นั่นทำให้เขาเปิดใจมากขึ้น ความสัมพันธ์ที่ลึกและจริง เริ่มต้นจากความรู้สึกปลอดภัยที่จะพูดแบบนี้เสมอ เพราะมันแสดงถึงความฉลาดทางอารมณ์ หรือ EQ คนที่ฟังเป็น เข้าใจว่าไม่ใช่ทุกคำพูดต้องการคำตอบ บางครั้ง คนแค่ต้องการพื้นที่ให้ความรู้สึกได้หายใจ การฟังอย่างสงบ จึงมีค่ามากกว่าคำปลอบใจใด ๆ เพราะมันทำให้คุณน่าดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม คนเรามักจะรู้สึกดีต่อคนที่เข้าใจเรามากกว่าคนที่พูดเก่ง เสน่ห์ของผู้ฟังคือการทำให้คนรู้สึกว่า เขาเป็นตัวเองได้อย่างอิสระเมื่ออยู่ใกล้คุณ พลังของความเงียบที่รับฟัง ในทางจิตวิทยาการสื่อสาร ความเงียบไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คือช่วงเวลาที่ใจของอีกฝ่ายกำลังถูกยินยอมให้เปิดออก การฟังโดยไม่แทรก จึงเป็นเหมือนการมอบพื้นที่ใจให้ผู้อื่นได้เป็นตัวเองอย่างเต็มที่ และคนที่ให้พื้นที่แบบนี้ได้เสมอ จะถูกจดจำในใจคนอื่นเสมอ ในทางจิตวิทยามนุษย์ คนที่ฟังได้โดยไม่แทรก มักมีความมั่นคงทางอารมณ์สูง เพราะพวกเขาไม่ต้องแข่งขันในทุกบทสนทนา ไม่ต้องรีบพูดเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเองรู้มากกว่า แต่เลือกที่จะเข้าใจมากกว่า การฟังแบบนี้ไม่ได้แค่ทำให้คนรอบข้างสบายใจ แต่ยังทำให้คุณดูน่าเชื่อถือ ลุ่มลึก และมีพลังที่สงบจนคนอยากเข้ามาใกล้ เพราะคุณไม่ได้ทำให้ใครรู้สึกว่ากำลังถูกตัดสิน แต่รู้สึกว่าถูกเข้าใจอย่างแท้จริง คนที่ฟังโดยไม่แทรก มีแรงดึงดูดแบบพิเศษยังไง พวกเขาอ่านอารมณ์ได้โดยไม่ต้องถาม คนที่ฟังเป็น มักสังเกตได้ว่าอีกฝ่ายรู้สึกอะไร จากน้ำเสียง สีหน้า หรือคำที่เลือกใช้ พวกเขาไม่รีบพูด เพราะรู้ว่าบางอย่างไม่ต้องพูดก็เข้าใจได้ พวกเขาทำให้คนอื่นมีคุณค่า เมื่อคุณฟังใครด้วยใจโดยไม่แทรก สมองของเขาจะรับรู้ว่า ฉันมีตัวตน ความรู้สึกนั้นคือของขวัญทางอารมณ์ที่ล้ำค่ากว่าคำชมใด ๆ พวกเขาดูมีเสน่ห์เพราะความนิ่งที่เข้าใจโลก คนที่ฟังอย่างสงบ มักถูกมองว่ามีวุฒิภาวะทางใจ เพราะรู้ว่าไม่จำเป็นต้องตอบทุกเรื่อง ความนิ่งนั้นไม่ได้เย็นชา แต่มันคือความสงบที่ทำให้คนอยากเข้ามาใกล้มากขึ้น พวกเขามีอิทธิพลในบทสนทนา โดยไม่ต้องแย่งเวที เสน่ห์ของผู้ฟังคือการทำให้คนพูดรู้สึกปลอดภัยพอที่จะเปิดใจ เมื่อใจของคนเปิด เขาจะจดจำคุณในฐานะ คนที่เข้าใจโดยไม่ต้องอธิบาย จิตวิทยาการไม่พูดแทรก คนที่ชอบแทรกกลางบทสนทนา มักทำไปโดยไม่รู้ตัว เพราะกลัวจะถูกมองข้าม หรือกลัวว่าความคิดตัวเองจะไม่มีค่า แต่ในทางจิตวิทยา สิ่งที่ดึงดูดกว่าการพูดดีคือ การฟังดี เพราะการฟังโดยไม่แทรก คือสื่อสารโดยภาษากายที่ว่า ฉันให้พื้นที่กับเธอ ฉันไม่รีบ ฉันอยู่ตรงนี้กับเธอจริง ๆ คนเราจะผูกพันกับคนที่อยู่กับเขาอย่างเต็มที่ มากกว่าคนที่พูดเก่งแต่ใจลอยเสมอ การฟังโดยไม่แทรก คือศิลปะของคนที่เข้าใจมนุษย์ในระดับลึก มันคือเสน่ห์ที่เรียบง่าย แต่ทรง
3. สบตาในจังหวะที่พอดี การสบตาไม่ใช่การจ้อง แต่คือการสื่อสารว่า ฉันอยู่ตรงนี้กับคุณ นักจิตวิทยาพบว่าการสบตาอย่างนุ่มนวล 3-5 วินาที จะกระตุ้นสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับความไว้วางใจ และความอบอุ่นทันที ร่างกายมักพูดได้มากกว่าคำพูด และสายตาคือภาษาที่ทรงพลังที่สุดในบรรดาภาษาทั้งหมด เพียงแค่สบตาในจังหวะที่พอดี ไม่สั้นเกินไป ไม่จ้องจนเกร็ง ก็สามารถสร้างแรงดึงดูด ความมั่นใจ และความเชื่อมโยงได้ในเสี้ยววินาที เพราะในเชิงจิตวิทยา การสบตาคือหนึ่งในวิธีที่สมองใช้ประเมินว่าอีกฝ่ายจริงใจ แกร่ง หรืออ่อนไหว และคนที่รู้จังหวะการสบตาอย่างเหมาะสม จะถูกมองว่าน่าดึงดูดโดยธรรมชาติ โดยไม่ต้องพยายามเลย จิตวิทยาเบื้องหลังการสบตาในจังหวะที่พอดี สมองของมนุษย์ถูกโปรแกรมให้ตอบสนองต่อสายตาอย่างลึกซึ้ง เมื่อมีคนมองตาเราอย่างพอดี ร่างกายจะหลั่งสารออกซิโตซิน หรือฮอร์โมนแห่งความผูกพัน ในขณะเดียวกัน สมองส่วนอะมิกดาลา จะรับรู้ว่าเราปลอดภัยและเป็นที่ยอมรับ นั่นคือเหตุผลที่สายตาที่อ่อนโยน พอดีและไม่หลบเลี่ยง มักทำให้คนรู้สึกอบอุ่นและเชื่อใจ ไม่ต่างจากการกอดด้วยสายตา ทำไมสบตาในจังหวะที่พอดีถึงมีเสน่ห์อย่างลึกซึ้ง มันสื่อความมั่นใจโดยไม่ต้องอวด คนที่กล้าสบตาอย่างพอดี ไม่ต้องพูดเสียงดัง ไม่ต้องเรียกร้องความสนใจ แต่กลับดูน่าเชื่อถือในทันที เพราะการสบตาที่มั่นคงแปลว่า ฉันไม่กลัวจะถูกมองเห็นในแบบที่ฉันเป็น มันคือภาษาของความจริงใจ ในทางจิตวิทยา การสบตาที่นุ่มนวลคือสัญญาณว่า ฉันฟังเธออยู่จริง ๆ คนที่สบตาขณะสนทนาโดยไม่หลบเลี่ยง จะทำให้คู่สนทนารู้สึกว่าเสียงของเขามีค่า มันสร้างเคมีของการเชื่อมโยง emotional connection สายตาที่ตรงกันในจังหวะที่เหมาะ คือจุดที่สมองทั้งสองฝ่าย เชื่อมคลื่นอารมณ์ทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่น คุ้นเคย และบางครั้งก็กลายเป็นแรงดึงดูดที่อธิบายไม่ได้ มันบ่งบอกถึงวุฒิภาวะทางอารมณ์ คนที่รู้จังหวะการสบตา ไม่มากไป ไม่น้อยไป คือคนที่เข้าใจอารมณ์ของตนเองและผู้อื่น พวกเขารู้ว่าเมื่อไหร่ควรสบตาเพื่อสื่อความมั่นใจ และเมื่อไหร่ควรละสายตาเพื่อเคารพพื้นที่ของอีกฝ่าย ศิลปะของการสบตาในจังหวะที่พอดี สบตาอย่างตั้งใจ 2-3 วินาที ก่อนจะละสายตาเบาๆ แล้วกลับมามองอีกครั้ง จังหวะนี้ทำให้ดูทั้งมั่นใจและไม่กดดันผู้ฟัง มองด้วยสายตาที่นุ่ม ไม่แข็ง เพราะเสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่การจ้อง แต่อยู่ที่ความอบอุ่นที่สื่อผ่านดวงตา ในเวลาที่อีกฝ่ายพูด ให้สบตาเป็นช่วงๆ แทนที่จะมองตาตลอดเวลา จะทำให้การสนทนาดูเป็นธรรมชาติและสบาย ยิ้มเล็กน้อยด้วยแววตา เพราะแววตาที่มีรอยยิ้มจะส่งสัญญาณว่าฉันอยู่ตรงนี้กับเธอ คนที่รู้จังหวะการสบตามักมีเสน่ห์แบบสงบ พวกเขาไม่จำเป็นต้องพูดเยอะ ไม่ต้องทำให้ใครประทับใจ แต่เพียงแค่สบตาในเวลาที่ใช่ ก็ทำให้คนรู้สึกว่ามีบางอย่างในตัวเขาที่น่าค้นหา เสน่ห์แบบนี้มักเรียกว่า silent confidence ความมั่นใจที่ไม่ต้องใช้คำพูด ในขณะที่หลายคนพยายามใช้คำพูดเพื่อดึงดูด ความเงียบบวกกับสายตาที่พอดี กลับทำให้คุณดูลึก นิ่งและมีพลังมากกว่า บางคนมีเสน่ห์ตั้งแต่วินาทีแรกที่สบตา ไม่ใช่เพราะหน้าตาโดดเด่น แต่เพราะพลังในแววตานั้นบอกเล่าความรู้สึกได้มากกว่าคำพูด จิตวิทยามนุษย์บอกว่า สายตาเป็นภาษาที่สมองเข้าใจเร็วกว่าคำพูดถึง 7 เท่า เพราะสมองส่วนอารมณ์ของเราจะตีความสายตาโดยตรงก่อนที่เหตุผลจะเริ่มทำงาน ดังนั้น จังหวะการสบตาจึงไม่ใช่เรื่องของมารยาท แต่มันคือการสื่อสารทางใจ ที่ทำให้คนรู้สึกได้โดยไม่ต้องอธิบายเลยว่า คุณเป็นใคร และรู้สึกอย่างไรกับเขาแล้ว คนที่มีเสน่ห์มักรู้จังหวะโดยไม่ฝืน พวกเขาเข้าใจว่าเสน่ห์อยู่ในความพอดี ไม่ใช่การจ้อง การสบตานานเกินไปจะให้พลังของการควบคุม แต่การสบตาเบาๆ แล้วละออกในจังหวะที่เหมาะ กลับให้พลังของความสงบและความมั่นใจ คนที่ทำได้แบบนี้มักดูนุ่มนวล น่าเข้าหา และมีแรงดึงดูดโดยธรรมชาติ พวกเขาใช้สายตาเพื่อฟังมากกว่าพูด เวลาคู่สนทนาพูด สายตาที่ตั้งใจฟัง ไม่หลบ ไม่วกแวกทำให้คนพูดรู้สึกว่าคำพูดของเขามีค่า ในขณะเดียวกัน ผู้ฟังกลับดูลึกลับและน่าค้นหา เพราะแววตาที่นิ่งนั้นบ่งบอกถึงสมาธิและความเข้าใจลึกซึ้ง พวกเขาสื่อความรู้สึกได้โดยไม่ต้องพูดคำเดียว บางครั้งแค่สบตาเบาๆ และส่งรอยยิ้มเล็กๆ ก็ทำให้บรรยากาศทั้งห้องเปลี่ยน เพราะการสบตาในจังหวะที่พอดี ไม่ได้แค่ทำให้คนรู้สึกว่าถูกมองเห็น แต่ยังรู้สึกว่าถูกเข้าใจด้วย จิตวิทยาแห่งการสบตาอย่างสงบในเชิงลึก การสบตาอย่างพอดีเป็นผลจากจิตที่นิ่ง เพราะถ้าใจยังไม่สงบ สายตาจะไม่นิ่ง ถ้าใจยังไม่มั่นคง การสบตาจะรู้สึกฝืน แต่เมื่อคนมีความมั่นใจจากข้างใน เขาจะสามารถมองตาผู้อื่นได้อย่างสบาย โดยไม่ต้องหลบหรือจ้อง และความนิ่งนี้เองคือสิ่งที่ผู้คนรู้สึกได้ทันที มันคือเสน่ห์ที่ไม่ต้องอธิบาย แต่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้โดยไม่รู้ตัว เสน่ห์ของคนที่รู้จักมองตาในจังหวะที่ใช่ พวกเขาดูมั่นใจโดยไม่เย่อหยิ่ง พวกเขาทำให้คนรู้สึกว่าฉันสำคัญเมื่ออยู่ตรงหน้า พวกเขามีพลังที่เงียบ แต่ทำให้คนอยากฟังต่อ พวกเขาเข้าใจว่าเสน่ห์ไม่ใช่การทำให้คนหลง แต่คือการทำให้คนรู้สึกดีเมื่ออยู่ใกล้ สบตาในจังหวะที่พอดี คือศิลปะของคนที่มีจิตวิทยาในตัว เพราะสายตาไม่โกหก มันสะท้อนทั้งอารมณ์ความมั่นใจและความตั้งใจที่แท้จริง คนที่สบตาอย่างสงบ อ่อนโยน และพอดี คือคนที่ดูแพง ดูมีคลาส และมีเสน่ห์ที่สุด โดยไม่ต้องพูดแม้แต่คำเดียว ฉะนั้น สบตาในจังหวะที่พอดี คือเสน่ห์ที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุดในภาษากาย มันไม่ใช่การจ้องเพื่อควบคุม แต่คือการมองเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่เพื่อครอบงำ แต่เพื่อสื่อว่าฉันเห็นคุณอยู่ตรงนั้นจริง ๆ และในโลกที่ผู้คนมักมองกันเพียงผิวเผิน คนที่กล้าสบตาอย่างพอดี ด้วยใจที่สงบและอ่อนโยน คือคนที่โดดเด่นที่สุด โดยไม่ต้องเอ่ยคำใด 4. พูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง อ่อนโยน น้ำเสียงสะท้อนจิตใจ คนที่พูดด้วยโทนเสียงอบอุ่น มีจังหวะนุ่มนวล มักถูกมองว่าน่าเชื่อถือ และน่าดึงดูด เพราะเสียงคือ ออร่าทางอารมณ์ที่ส่งตรงถึงจิตใต้สำนึกของผู้ฟังภายในเสี้ยววินาที เสียงที่มั่นคงสื่อถึงความเชื่อมั่นในตนเอง ส่วนน้ำเสียงที่อ่อนโยนสื่อถึงความเข้าใจและความปลอดภัยทางอารมณ์ และเมื่อสองสิ่งนี้รวมกัน มันจะกลายเป็นพลังเสน่ห์ที่ละเอียด ลึก และทรงอิทธิพลที่สุดอย่างหนึ่งที่มนุษย์สามารถมีได้ จิตวิทยาเบื้องหลังเสียงที่คนอยากฟัง มนุษย์มักตอบสนองต่อเสียงที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย และมั่นใจไปพร้อมกัน เพราะเสียงเช่นนั้น กระตุ้นสมองให้หลั่งออกซิโตซิน ฮอร์โมนแห่งความไว้ใจ เสียงที่มั่นคงทำให้คนรู้สึกว่าคุณควบคุมสถานการณ์ได้ เสียงที่อ่อนโยนทำให้คนรู้สึกว่า คุณจะไม่ทำร้ายฉัน และนี่คือเหตุผลที่คนพูดด้วยน้ำเสียงแบบนี้ มักดูมีพลัง ดูอบอุ่น และดูแพงในแบบที่ไม่ต้องพยายามเลย พฤติกรรมของคนที่พูดด้วยน้ำเสียงมั่นคงและอ่อนโยน พวกเขาไม่เร่งพูด แต่พูดอย่างมีจังหวะ เพราะสมองของผู้ฟังต้องใช้เวลาในการประมวลผลความรู้สึกจากน้ำเสียง คนที่รู้จักเว้นจังหวะเล็กๆก่อนตอบ มักถูกมองว่ามีสติและน่าฟังมากกว่าคนที่รีบพูด พวกเขาไม่ยกเสียงขึ้นเพื่อเอาชนะ แต่ลดเสียงลงเพื่อให้น่าฟัง เสียงที่นิ่งและต่ำเล็กน้อย สื่อถึงอำนาจเงียบและความมั่นใจในตนเอง ในขณะเดียวกันยังให้ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย เหมือนกำลังถูกปลอบอย่างอ่อนโยน พวกเขาใช้โทนเสียงตรงกับอารมณ์ที่ต้องการสื่อ ไม่เย็นชาเกินไป และไม่หวานจอมปลอมเกินไป แต่เป็นโทนที่จริงใจ เพราะผู้ฟังจับพลังของความจริงได้เสมอ พวกเขาไม่พูดเยอะ แต่พูดชัดและมีเจตนา เพราะเสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่จำนวนคำ แต่อยู่ที่น้ำเสียงตอนพูดคำเหล่านั้น ทำไมน้ำเสียงมั่นคงแต่อ่อนโยนถึงมีเสน่ห์ที่สุด เพราะมันเป็นเสียงที่ไม่พยายามครอบงำใคร แต่ทำให้ใครๆ อยากอยู่ใกล้เอง มันสะท้อนทั้งความมั่นใจและความเข้าใจ ซึ่งเป็นสองคุณสมบัติหลักของคนที่มีเสน่ห์ในเชิงจิตวิทยา ผู้คนจะไม่จดจำว่าคุณพูดว่าอะไร แต่จะจดจำความรู้สึกที่น้ำเสียงของคุณทำให้เขารู้สึกเสมอ ฉะนั้นน้ำเสียงคือภาษาที่หัวใจเข้าใจก่อนสมอง และน้ำเสียงมั่นคงแต่อ่อนโยน คือสมดุลของพลังและความอบอุ่นในเวลาเดียวกัน เมื่อคุณพูดด้วยโทนเสียงนี้ คุณจะดูเป็นคนที่มั่นใจโดยไม่แข็ง อบอุ่นโดยไม่อ่อน สงบโดยไม่เงียบ และมีเสน่ห์ในแบบที่คนอยากฟัง แม้คุณจะพูดเพียงไม่กี่คำ
5. ขอบคุณในเรื่องเล็กๆ การขอบคุณเป็นพลังบวกที่ขยายตัวได้ คนที่รู้จักขอบคุณในสิ่งเล็กน้อย แสดงถึงจิตใจที่รับรู้คุณค่า และนั่นเองคือเสน่ห์ที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกดี โดยไม่ต้องใช้คำพูดมาก เสน่ห์ที่เรียบง่าย แต่สะกดใจคนได้อย่างน่าประหลาด
ในจิตวิทยามนุษย์ การขอบคุณไม่ใช่เพียงมารยาททางสังคม แต่มันคือการยืนยันคุณค่าของอีกฝ่าย และยังเป็นหนึ่งในพฤติกรรมที่กระตุ้นสมองให้หลั่งโดพามีน และออกซิโทซิน ฮอร์โมนแห่งความสุข และความไว้ใจ นั่นหมายความว่า ทุกครั้งที่คุณพูดคำว่าขอบคุณด้วยความจริงใจ ไม่ว่ามันจะเล็กแค่ไหน คุณกำลังสร้างสายใยทางอารมณ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นโดยไม่รู้ตัว คนที่ขอบคุณในเรื่องเล็กๆ มักมีเสน่ห์เพราะว่า พวกเขามีสายตาที่มองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อย คนที่รู้จักขอบคุณไม่ได้มองโลกแบบขาดแต่แบบพอ พวกเขามองเห็นความดีแม้ในเรื่องเล็กๆ ซึ่งเป็นสัญญาณของคนที่มีใจละเอียดและอบอุ่น พวกเขาทำให้คนรอบข้างรู้สึกมีค่า คำว่าขอบคุณนะ เมื่อพูดจากใจจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่า สิ่งที่เขาทำไม่สูญเปล่า และความรู้สึกแบบนั้นคือพลังบวกที่ดึงดูดคนอย่างมหาศาล พวกเขามีพลังจิตใจที่สงบและมั่นคง การรู้จักขอบคุณเล็กๆ แปลว่า คุณไม่กำลังเร่งรีบหรือโฟกัสแต่สิ่งที่ยังขาด คนแบบนี้จึงมีออร่าความสุขสงบ ดูน่ารักแบบธรรมชาติ และน่าดึงดูดโดยไม่ต้องพยายามเลย พวกเขาทำให้ความสัมพันธ์เติบโตอย่างลึกซึ้ง การขอบคุณแม้ในเรื่องเล็ก จิตวิทยาของคำขอบคุณที่จริงใจ นักจิตวิทยาพบว่าคำขอบคุณที่มาจากใจสามารถเปลี่ยนพลังงานของห้องได้ทำให้บรรยากาศอบอุ่นขึ้น และลดความตึงเครียดระหว่างผู้คนได้ทันที เพราะมนุษย์ทุกคนลึกๆแล้ว ต้องการเพียงสิ่งเดียว การได้รับการมองเห็นและยอมรับในความพยายามของตัวเอง ดังนั้นคำว่าขอบคุณที่พูดจากใจ จึงเป็นคำที่ทำให้หัวใจของคนฟังรู้สึกอิ่มได้มากที่สุด การขอบคุณในเรื่องเล็กๆ คือหนึ่งในพฤติกรรมที่เสริมเสน่ห์ได้มากที่สุดในทางจิตวิทยา เพราะมันไม่ได้แค่ทำให้คนอื่นรู้สึกดี แต่ยังสะท้อนว่าคุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าของชีวิตในทุกมิติ และคนที่เห็นคุณค่าในสิ่งเล็กน้อย ย่อมเป็นคนที่ใครๆ ก็อยากอยู่ใกล้ เพราะเขามีพลังแห่งความรู้สึกดีที่ส่งออกโดยไม่ต้องพูดเยอะ เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความพิเศษที่คุณแสดงออก แต่อยู่ที่ความเรียบง่ายที่มีคุณค่า ในทุกคำว่า ขอบคุณที่คุณพูดจากใจ 6. ไม่เร่งรีบ ความสงบในจังหวะชีวิต คือสัญญาณของความมั่นใจในตัวเอง คนที่ไม่รีบ ไม่ลน ไม่ทำอะไรเพราะกลัวตกขบวน มักดูมีเสน่ห์แพง เพราะพลังของเขาสื่อว่า ฉันควบคุมจังหวะของตัวเองได้ เสน่ห์ของคนที่รู้คุณค่าของเวลา และควบคุมพลังชีวิตได้อย่างสงบ จิตใจของคนส่วนใหญ่มักวิ่งตามความวุ่นวายโดยไม่รู้ตัว แต่ในขณะที่คนอื่นเร่ง คนที่ไม่เร่งรีบกลับโดดเด่นขึ้นมาอย่างน่าประหลาด เพราะพวกเขามีบางสิ่งที่หายากมากในยุคนี้คือ พลังของความสงบที่ส่งผ่านออกมาโดยธรรมชาติ จิตวิทยาของคนที่ไม่เร่งรีบ คนที่ไม่เร่งรีบไม่ใช่เพราะเขาเฉื่อยชา แต่เพราะเขารู้ว่าทุกอย่างมีจังหวะที่เหมาะสม พวกเขามีวุฒิภาวะทางอารมณ์สูง เข้าใจว่าไม่ใช่ทุกอย่างต้องรีบถึงจะสำเร็จ และความมั่นคงที่แท้จริงไม่ต้องแสดงออกด้วยความรีบเร่ง ในทางจิตวิทยา คนที่ไม่เร่งรีบมีระบบประสาทที่สมดุลกว่า หัวใจเต้นช้าลง สมองคิดชัดขึ้น และอารมณ์มั่นคงกว่า ซึ่งทั้งหมดนี้แปลเป็นภาษาพลังงานได้ว่า พวกเขามีออร่าความสงบที่ดึงดูดคนโดยธรรมชาติ พฤติกรรมของคนที่ไม่เร่งรีบแต่น่าดึงดูดขั้นสุด พวกเขามีจังหวะชีวิตที่มั่นคง คนที่ไม่รีบทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย เพราะเขาไม่แพนิคง่าย ไม่เร่งให้คนอื่นต้องปรับตามตน แต่สร้างบรรยากาศของความนิ่งที่สบาย พวกเขาฟังและพูดด้วยจังหวะที่พอดี การไม่พูดแทรกไม่เร่งตอบ คือเสน่ห์ของคนมีสติและน่าฟัง เพราะมันบ่งบอกว่าเขาเข้าใจจริง ไม่ใช่แค่ตอบกลับ พวกเขาทำให้ความสัมพันธ์มีคุณภาพ คนที่ไม่เร่งรีบจะไม่เร่งให้ใครต้องเข้าใจเขาในทันที เขายอมให้เวลาทำหน้าที่ของมัน ซึ่งนั่นทำให้ความสัมพันธ์เติบโตอย่างมั่นคงและจริงใจ พวกเขาดูแพงเพราะพลังสงบของเขามีราคา ในขณะที่ความเร่งรีบสะท้อนความกลัว ความนิ่งสงบสะท้อนความมั่นใจ คนที่เดินช้า พูดช้า แต่มั่นใจในทุกก้าว คือคนที่มีเสน่ห์แบบน่ามองนานๆ จิตวิทยาของความนิ่งที่ดึงดูด เมื่อเราช้าลง สมองส่วนที่ชื่อว่า prefrontal cortex ส่วนที่ควบคุมการคิดและอารมณ์จะทำงานดีขึ้น เราจึงตัดสินใจแม่นยำขึ้น พูดน้อยลง แต่ทุกคำกลับมีน้ำหนักมากกว่าเดิม นั่นคือเหตุผลที่คนที่ไม่เร่งรีบ มักมีพลังบางอย่างที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่า อยู่ใกล้เขาแล้วรู้สึกใจเย็นขึ้น นั่นแหละเสน่ห์ทางจิตวิทยาของความสงบ การไม่เร่งรีบคือศิลปะของการมีสติ และเป็นรากฐานของเสน่ห์ที่สงบแต่ทรงพลัง เพราะคนที่ไม่เร่ง ไม่ใช่คนที่เฉื่อยชา แต่คือคนที่เข้าใจจังหวะ และเคารพจังหวะของชีวิต เสน่ห์ของความช้าคือการที่คุณไม่ต้องแย่งใคร แต่ทำให้ใครๆก็อยากเดินช้าลง เพื่อเดินไปกับคุณ สรุป เสน่ห์ไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง แต่มันคือการเผยตัวตนที่งดงามในแบบเรา ยิ่งเราจริงใจอ่อนโยนและมั่นคงในตัวเองมากเท่าใด พลังนั้นก็จะเปล่งออกมาโดยไม่ต้องแต่งแต้ม เพราะสุดท้ายเสน่ห์สูงสุดของคนเราคือความเป็นธรรมชาติที่เต็มไปด้วยความตั้งใจดี